สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวผู้ดำครับพี่น้อง มาครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ จะเจอกับนายผู้ดำกับพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ บัดเทื่อเพิ่นออกเนาะเธอเนาะ ต้องใช้คำว่าบัดเทื่อเด้ค่ะ เพราะว่ามันเริ่มอันหยังก็เริ่มลาแล้วเด้ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแน่แล้วเนาะค่ะ บางทง อันนี้เพิ่นก็เลยว่ามาหาเลาะเบิ่งหม่องที่ว่าเพิ่นยังวันเกี่ยว ฮ้อนฮ้อนค่ะ 40 องศา
ฮ้อนอีหลีครับ
ต้องระมัดระวังนี่ คือปานนั้นก็ยังบ่พากันอยู่บ้านอยู่ มันจะออกมาอีกอยู่ค่ะ 40 องศาพุ้นน่ะ มันออกนะ มันก็น้ำใส่เนาะ โอ้ นี่เด้ เขาเลยนี่เห็นปะ นี่เห็นปะ มันต้องเป็นชุดแรกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่ะพี่น้อง หนึ่งดอกแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยว หนึ่งดอกแล้ว เอเนี่ยอยู่แต่ว่าก็เอาได้ค่ะ หนึ่งดอก นี่ เก่าเพิ่นนี้เนี่ย เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำเข้ามือก่อนนี่เนาะ อีก 3 มื้อ นี่พี่น้อง สามดอก เป็นเห็ดรอบมื้อนึงนี่เด้ ดูปุ่นนะ เอาดอก หนึ่งดอกค่ะ มันจะเกิดอยู่ดอกนี่ น้อยๆ อยู่ โอ้ สองดอกตัวนี้ โอ้ ขายาวแท้ งาม ค่ะ ค่ะ โอ้ ฮอดยามเพิ่นสิหมดเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเนี่ย ดอกค่ะ งาม ดอก งามนี่ กำลังงามเนาะ พุ้นน่ะ หัวจะเกิดใหม่ก็มี เพราะว่า บางท่งก็หัวเต้าน้ำเขา เอาน้ำเขารอบสุดท้ายจังซี่ก็มีเนาะ หัวจะเกิดก็มี งามพี่น้อง ดูพี่น้อง ว่าสิว่าเป็นเปลี่ยน หัวแต่ว่ามันเปลี่ยนโพด สันบ่มีหญ้าสัน ออกอยู่ปะโถ พุ้นน่ะ คันแม่นว่าเพิ่นใหญ่นี่ ได้เป็นกระตาเลยล่ะแถวนี่พุ้นน่ะ ดูค่ะ เอารถมาก็เห็น
พุ้นดอกเลย นี่ครับอีก
โอ้ย ตาก็ได้ เห็นบ่ เนี่ย โอ้ย ดอกนี้ซะ เลือกเอา หน่อยหลายก็บ่เอาดอก คันบ่แม่นของเฮากะ พี่น้องเพิ่นมาเก็บนำ คันมันบ่แม่นดวงเฮาเด้ บ่แม่นเจ้าของเห็ดเด้ค่ะ ดูนี่ แข็งๆก็ออกอยู่ ปกติแต่ละปีเสื้อเพิ่นดีที่ทั้งเนี่ย ปีนี้เพิ่น ให้นาดีเด้ ให้นาให้ จนเป็น บาง
โอ้ดอกเลย
ลุ่มๆไปค่ะ แกนติ๊ก นมๆงามๆเป็นแกน
กำลังงามเลยเนาะ
งามๆ นี่เอาดอกได้เก็บได้ห้องก็เอาค่ะ มาอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ
อยู่นี่
ติดดินเพีย แต่ว่างามๆได้หละนิดหน่อย
งาม
มันออกถึงพี่น้อง
ซึมดีเลย
ก็ออกที่ถึง บางรูปเดียว เนี่ย ค่ะ
เนื้อมันคงอยู่
เกือบเท่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ขานะ
โอ้ย ขาใหญ่ ตำนี้บ่เท่าดอกเด้อค่ะพี่น้องนี่แกงแซ่บค่ะ พี่ค่ะดอกมันอยู่พี่ โอ้ตกให้นะจ้ะ ดอกนุ่มดอกบานผสมกันไปค่ะ เหมือนมีคนมาฝากกัน
อย่างไร
ดู น้องนกเห็นไหม
นี่ หมูหน้ามันตัวนี้ ตัวอ่อนเต็มเลย
นี่จะลูกมัน โอ้
นี่หัวน่ะ
เนียนก็ได้ กลับก่อนค่ะพี่น้องสู่แดดบ่ไหวค่ะคือมาจากอันป่าเลยนะโอ้40กว่าองศามื้อนี้พี่น้อง ฮ้อนวืดๆค่ะจะเป็นลม เฮ้ยบ่ไหวค่ะกลับบ้านเอา
โอ้
โอ้พี่น้องบ่ไหวค่ะเสริมขอกลับมาบ้านก้อนนี้ได้เห็นเขาได้แกงน้อยนึงค่ะ กระดอกงามอยู่เนาะดอกหัวตะเกิดกับมีตะว่าเพิ่นเกี่ยวเขามาล่ะมาออดบ้านค่ะสิแกะก่อนนะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวมันสิเน่าหมดเนาะพี่เพิ่นอุตส่าห์แบบว่าเก็บจากสวนสดๆเลยเนี่ยค่ะมาให้นะค่ะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะค่ะพี่เจนนี่เนาะค่ะพี่เจนนี่เนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้จากคุณล่ะอันยังก็ล่ะ อัน อย่างเนาะเราบอกด้วยนะเสริมกันลืมค่ะเพิ่นฝากมาให้พี่น้องก็สิจำได้พี่เจนนี่ผู้ที่ว่าเพิ่นฝากไอ้กล้วยตากมาให้เทื่อละ
กล้วย
7-8 โลนั่นแหละค่ะผู้เดียวกันเนาะค่ะพี่เพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่นแหละแต่ว่าอันนี้เพิ่นให้ญาติเพิ่นส่งมาให้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ
อะไรครับ
เป็นอันยังก็ล่ะเนี่ยเธอ มะยงชีส
มายงชีพ ตาถุงเลยฮะ
ที่แม่มันเพิ่นใส่เป็นกล่องมาอยู่บัดนี้มันเตะคนส่งก็เลยใส่นี่ให้นั่น บ่เดี๋ยวถุงเอาไปใส่ถุงนั่นนะคุณ ขออนุญาตด้วยค่ะ
ไม่เฮ็ดแหง
ที่ได้ล่าง ต้องหลายโลน่ะเนาะรู้ปุ่นน่ะ ที่เพิ่นอุตส่าห์ฝากมาอันนั้นมาให้
คือออกเป็นน้ำละล้างเปื่อยเนาะ
<coughs> โอ้สิเทลงนี่เลยเด้อค่ะแล้วค่อยคัดเอาหน่วยที่ว่าคือกินได้เนาะ10 กว่าโล อ่อนเอาเด้
โอ้หน่วยแตกหน่วยหยังติ
หน่วยแตกกับพอหน่วยแตกแล้ว
เพิ่นเต็งเพิ่น
อันนี้มาใส่เนี่ย คัดเอาหน่วยบ่แตกลงก่อน ไปกวนบ่ได้ป่ะวะเนาะ หน่วยที่ว่าเป็นแตกนี่นะเอาไปกวนได้ป่ะวะพี่น้องก็แม่น
ว่าคือกวนถึงบ่ม่วงนี่ว่าเถอะ
เนาะ เฮ็ดเชื่อมก็ได้เด้เชื่อมเป็นหน่วยนะฟ้าวะ เชื่อมมายงชีพ ตอนนี้เนาะ มันก็อยากให้สาวเชื่อมได้กินพี่เพิ่นก็เลยค่ะ ล้างแล้วสิไปใส่ตู้เย็นก่อนกินเย็นๆมันค่อยแซ่บ ก็ดีคือกันล่ะพอดีได้ล้างพอมันค่อยบ่เหนียว สดๆจากไร่ไว้ล่ะ จากบ้านเพิ่นมาฮอดบ้านเฮาเนาะ
ใส่ช้อนไปด้วยต้น
พี่เพิ่นอยู่พิษณุโลกมั้งค่ะ เนาะ ของฝากเมืองพิษณุโลกกล้วยตาก แต่ว่าเพิ่นไปอยู่เมืองนอกค่ะ
กล้วยพิษณุโลกหรือกล้วยตาก อะไรกล้วยพิษณุโลกหรือกล้วยตาก
กล้วยตาก
อืม
อยู่พิษณุโลก
เออ
<laughs> กล้วยตากแดด บ่แม่นกล้วยจังหวัดตากเด้
หน่วยใหญ่ดีเนาะ
หน่วยใหญ่ดีดี อยู่บ้านเสียยากกันหน่วยใหญ่ไง
แต่ว่า หลังบ้านนางบ่
เพิ่นก็ได้กินเนาะเฮาซื้อมาเลยบ่ใหญ่เฮา
ของเขาดินแก่น
สู้ดินบ่ได้สักใครบ่ถมนะตอนเฮาถมมันหยังก็
บ่ถมซะดีไถไถรถ
บ่อันเฮาถมที่แรกนะ ถมดินแข็งๆอ่ะนะอันเอาไปปลูกซะดี บ่ซื้อดินบ้านเฮามาใส่ซะดี สำว่าดินนั่น ที่บ้านไหนหุ่นดำออกมานี่เป็นซีเมนต์มาลาดโปกไปซ้ำเนาะบำเนาะ
ยังบ่ดินนาธรรมชาติยังบ่ได้กินเบิดนี่น่ะ ก่อไผ่บักม่วงบักหยังกินเบิด
หาถุงอันนั้นมาใส่ให้เนี่ยถุงน้อยเน่ามาเนี่ย ที่มันสั่นกับบ่หมดเด้
อืมเถอะ โกน
โอ้
<laughs>
นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าสบายปันมาเนาะเด้พี่น้อง นอนโกนอยู่หั่น
ดีโคก
<laughs> นึกว่าผู้ใดโกน
เออเนี่ยไป
มาหาเสียงอยู่ กูด่ะ
พุ่นน่ะ
หมาโก
โอ
โอ้้ <laughs> สอนเสียงโกนบน
มาตะโกนเต็มเนาะ
จะลองไปถ่ายใกล้ๆตอนนั้นดูเถอะ ไม่รู้ไป
โกนดัง
ปลายปานหมา
ไอ้อยู่ตัวเดียว
สบายเหลืออยู่เหลือกินนางเองเป็นคนนางเองเป็นคนบ่กินหลายสั่น นางเองบ่ค่อยกินหลายค่ะ อันนี้เนี่ยกินบ้านเขามีเลี้ยงตัวเดียวแล้วมีทางกินปะเนี่ย
ทางนอน
มีทางกินมีทางนอน โอ้หน่วยแตกค่ะแม่นมาหอดมือไม่ก็กินได้อยู่ แบบว่ามันสุกเค็งหลายนะเนาะ เค็งหลาย มันก็แตก
นี่ก็คือตอนซ้อนก็ได้มานี่ เดี๋ยวมาเฮอพะนี้
อยู่วัดอันอย่างก็เขาไปบวชนะเนาะ
อืม
โอ้หน่วยใหญ่คือกันเด้อบ้านเขาก็ปลูกได้
มักผู
คันแม่นว่า ดินดีอ่ะ
นั่นมักผู
บักผูหน่วยใหญ่ปานนั้นเพิ่นก็เอิ้นมะยงชีพอยู่ดิเนาะ คันแม่นว่าบักเอิ้นว่าบักผูก็ได้
เออไหนไปปลูกไปนากันนะ
ถางที่บอก
มาเถอะเนาะ
ถางสมเนี่ยถาง
ปลูกไปแถวหมู่
มันหวานมื้อนั้น
ถู
เนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้ไว้จะกิน
กินเสียเหือทางออกเถอะ มัน
อ่อนอีหลี มื้อนี้ว่าแม่น40กว่าพุ่นเด้อค่ะเสริมว่า40กว่าองศา สิซีมอยู่ล่างกันล่างแล้วล่ะสิซีมหน่อยนึง แซ่แข็งๆกินแซ่บบ่เนี่ยเธอ มีแนวแซ่แข็งกินบ่
ที่เย็นๆเนี่ย ให้เย็นไว้
เสียดายเนาะ นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะนี่ละของสดเสริมบ่ค่อยได้ส่งน่ะ อัน เสียดายของ อันนี้พี่เพิ่นว่าว่างหันพายุเข้าภาคเหนือนะคะพิษณุโลกอยู่ภาคเหนือนี่เนาะ
เนี่ย
อันนั้นล่ะว่างันน่ะพายุเข้าน่ะเพิ่นได้รับความเสียหายตั้งหลายดกดกแล้วว่าปีนี้ดกคักมากอันนี้แต่ว่าพายุเข้าว่างันน่ะที่ว่าออกข้าวหั่นล่ะ เสียตั้งหลาย เสียไปล้นเต็มดินเลยนะ มันก็กำลังสิสุกได้ปะเนี่ย อันนี้เอาไปปลูกมาเถอะ
เออ ลองปลูกไว้นะเบิ่ง
นี่ค่ะได้กินหลายอยู่ดอกพุ่นนะนี่ ซิมบ้า ครับ <coughs> เพิ่นเห็นงามๆนี่ล่ะเพิ่นแกะสลักได้พร้อมนะมากันนี่นะ ในคลิปนะหรือว่าแกะสลักอีหยังแกะสลักมะยงชิดเลาะไหนออกแล้วก็แกะ แต่บัดนี้ผู้เพิ่นเฮ็ดอันขวนไหนน่ะเก่งๆเนาะ เพิ่นเฮ็ดจังใดวะแง่เข้าไป แล้วก็ยังอยู่เป็นลูกคือเก่าเด้เบิ่ง มันมีมิดนิดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินซะเอาละ หวานปะ
แซ่บเนี่ย
หวานแล้วมันต้องสิ
บัดนี้เพิ่นลืมต้นอะไรแห่งหวานเนี่ยเนาะ
อันไหนแม่ใส่ถุง
อีกหน่วยกัน แต่ว่ามันยังห่อนอยู่ค่ะหน่อยนึง เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเย็นๆก็สิแซ่บนี่
แซ่บใช้ตู้เย็นเลย
นี่เปลือกเพิ่นบ่ทิ่มก็ได้เด้อค่ะเอาไปประดับจานอาหาร
ประดับนะ
อะไรแล้วค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับพี่เจนนี่เนาะค่ะ จากไอ้พิษณุโลกพุ่นหลักเพิ่นน่ะค่ะอยู่เมืองนอกเราก็เลยให้ญาติพี่น้องมันส่งมาให้สาวเฉิมกินเนาะค่ะรวมถึงแต่ละครั้งที่ว่าพี่เพิ่นส่งมาหั่น ส่งกล้วยตากมาให้เนาะค่ะมื้อนี้สาวเฉิมไปเก็บเห็ดมาและก็สู้แดดบ่ไหวค่ะเฮ็ดก็ได้แกงนึงนี่แหละเด้อพี่น้องก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เล่นอยู่นำบ้านเฮาเอานี่ล่ะบัดเนี่ยค่ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ